เอาไปเลยจัดเลยเอาไว้เลยแล้วเฮายัง
ผักน้ำ
ผักน้ำผัก
อันนี้ผักน้ำ แต่บ้านเขาเอิ้นผักสะเต๊ก แต่ว่าผักไอ้เนี่ยอันนี้ยอด
อันนี้อะไรเนี่ยอยู่ในนี้ นี่อะไร
เมนมาช่วย
มาเจอกันของแม่พี่ พี่เปิดออก คือยัง
ข้าวเขา
เพราะว่าจะได้กันของ เขาว่าเอาไปเป็นปี หมดยัง
โอ้ยเบิดเลยเว้ยโอ้ย
เฮ้ยคือบ่บอก วังหันนี่ก็ไปปะเฮา
ฉันตั้งขายให้เธออยู่นะ
ฮะ
ไม่น้อยนะ มันไม่น้อยเราซื้ออันนู่นนี่นั่น
เดี๋ยวเจอตัวอะไรเจอตัวอะไรมา
เอ้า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  เอ้าเอ้า เอ้า เอ้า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  เอ้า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  อืม อืม อืม
ก็พากันเล่นลิงชิงบอล
เออ
ใครเป็นลิง
ก็เป็นการแสดงของเอ็ดมินน้อยนะ
ป้าเอ็นเป็นลิงใช่ไหม
มาที่นี่วันนี้ มองเป้งแกแล้วพี่น้อง
ลิงจิ ลิงจิ พูดพูด
ลงคลิปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้
แล้วทีนี้ทำไมมินไม่เหนื่อยล่ะไม่ได้เราทำทำไมเหนื่อยจังเลย เวลามินทำทำไมมันไม่เหนื่อยล่ะ
เก่งมาก
อ่ะวันนี้ไม่ได้อยากไปกับนุบอกวันนี้นะบอก ว่าอยากไปกับนุบอกวันนี้
มีหลักหาย
รักหายบอก
อยู่
เนมอยู่
จะไปอยู่
ทำไมไม่ไปกับนุ ทำไมไม่ไปกับนุ
ได้มันว่ามีรถนุ่ม
เออ
ลิงมาแล้ว
อ้าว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  อ้าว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 วิ่งหาแม่ใจแล้ว
ลิงแล้วจะเป็นลม
ลิงจะเป็นลมแล้วตอนนี้
ลิงนี่อ้วน ลิงอ้วน
อ้าวอ้าวอ้าวลิงน้อยอ้าวลิงน้อยอ้าว อ้าวอ้าวเจอลิงใหญ่อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวลิงน้อยทำไมไม่เหนื่อยล่ะ
เอ๊ะพรุ่งนี้จะตื่นไหวไหมตี 3
บ่จักเมื่อยแล้วลิงน้อยน่ะตัว
ไม่รู้จักเหนื่อยเลย
ไม่ได้เหมือนได้ออกกำลังกายแล้วเนี่ย
อ่าใช่
เออเหงื่อออกเต็มเลย
เอ้าเออ ทำไมไม่ไปหาหนู ทำไมไม่ไปถามหนูหนูหายหรือยัง ทำไมไม่ถามหนูหนูหายหรือยังไปถามหนูนี่สิ
เขินนั่นแหละ
วินน้อย
หนูจะไปเซเว่นแล้ว หนูไปเซเว่นแล้ว โยนทำไมปะเนี่ย
อยากไปแล้วอยากไปแล้วไปหาหนูสิหนูหนูหายหรือยังถามหนูสิ ถามหนูนี้สิ โอ้ยทำไมทำเขิน ไปหาหนูหนูบอกหนูไม่สบายหายหรือยัง อ้าว
มินเตะบอลมาพี่หน่อยอะ
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
มินเตะบอลให้พี่เร็ว
อ้าว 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 อ้าวอ้าว
เตะ
อืม
อ้าว
อืม
มีฟุตบอลเล่นคนใหม่แล้ว
อืม นะพี่มิวนะเต
เฮ้ย
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ เรามา ค่ะเรามา ตลาดบ้านม่วงนะคะ ป้าไทยบ้าน เป็นข่านะคะต้นข่า เข้าไปตลาดเข้าตลาดนะคะ ตลาดบ้านม่วงนะคะครั้งแรกที่เรามา ตลาดตอนเย็น มาดูกัน
ขั้นแรกเราจะเอาอะไรรู้ไหม
ก็จะมี ขั้นตอนแรกเราก็จะเอา พริกค่ะพริก 10 บาท โอ้ย
50 บาทเด้อจ้าเด้อ
10 บาทป่ะจ้ะ
จ้า
10 บาทอ่ะ เอาเลยจ้ะเพราะไปเอาไปใส่เอาหมดเลยจ้า50 บาทเนาะป้า
10 บาทนะจ้า
เอาเนาะ
เอาใส่บัดนี้เอาใส่บัดนี้เอา
ฮะ เอาเนาะ
พ่อค้าน้อยอยากใส่ถุง
อันนี้30 บาทเอาเบิร์ดเลยค่ะ
แกงสร้างบ่เอาบ่จ้าถุงละ20 บาท
เอาไหม
แกงสวน
เอาไปกินกับลาบ
เก็บ เก็บมื้อเช้านี่
เนาะ เอาเลยจ้า
จ้า
อ่ะเหมา ขอทานนี่ด้วยจ้า
จ้าเอา
เอาหมดเลยจ้า แล้วก็อันนี้ก็เอา
จ้าเก็บใส่ถุงยางไงอีกบักละ
แล้วก็รวมตัวกัน
พี่เอาโอ้ยอยากขายผู้น้อยๆก็อยากขาย มันเหนียว
ค่ะ
ใบใหญ่ก็บ่มี
เป็นเท่าเลอคะ
เอาไว้นี่ก่อนก็ได้นะ
อ่ะป้าวันนี้ได้ทุกค่ะ
แต่มันเป็นใบใหญ่บ่ได้จ้า
เดี๋ยวค่อยทุกค่อยซื้อของมาอย่างมาเอาเด้อ
อันนี้ 50 60โอ้70 80แม่นบ่ล่ะ มันก็ได้
ข่อย30คุณเจ้าเท่าไหร่
อันนี้40อันนี้50
เป็น90 บาท
จ้า
90
120 บาท
120
120
จ้า
จ้าเดี๋ยวไปซื้อก่อน
เอามันบ่มี
เอาทำไมไม่มีอัน
เอาละ10 บาท
ลุงชอบ <laughs> จะเอาห้ามัดจ้า
จ้า บาท
ขายอหย่างแม่พักน้ำ
ผักน้ำนี่แหละผักน้ำ
ไปหนึ่งได้บ่นี่
ได้
ได้หนึ่งอ่ะ
แซ่บเก็บมามื้อนี้พร้อม
ห้ามัด
กำละ10 บาท
50 บาทค่ะ
อืม
เพราะว่าคันสิให้ก็บ่ได้เพราะซื้อเข้ามา เอาของเจ้าของ
จ้า
50 บาทค่ะ มะเขือนั่น9 บาท3 อย่าง 50ก็ได้ทั้งบักเขือทั้งบักแตงทั้งหยังรวมกันด้วย3 อย่าง 50
เดี๋ยวเอาตังค์หนูก่อน
ทั้งอันนี้พร้อมมาเลยเรียบร้อยเอาน้ำบ่ เขือแตงใส่ได้เลย แตงถุงหนึ่งก็ได้แตงเป็นถุงก็ได้
50 บาท นึ่งใส่กับข้าว
จานก็ได้
ป้า
3 อย่าง 50เอาอันไหนล่ะ ถุงละ20 บาทคิดที่กันค่ะราคาเดียวกัน
นะครับ
อันนี้ค่ะ
ปลูกลาบตอนเย็นๆนะคะคือ
นี่ค่ะ
เราก็ไปต่อกัน หาตอนนี้ตามหาพริกไม่มี ป้าไม่มีพริก สุดซอยเราจะไปเดินสุดซอยเลยบ่
พักก็ได้แล้วยี่หื่นอนุเอายี่หื่น
อ๋อเขาซื้อไปเลยคือหลายแท้ จ้าขอทางนี้ด้วยค่ะ ป้าเห็ด เจ้ารู้ไหมว่าเห็ดอะไรยัง
อะไร
เห็ดถ่าน
นะเออไม่เห็นค่ะ
เห็ดถ่าน เคยกินบ่เห็ดถ่าน
ไม่เคย
<laughs> เคย เอาไหมปลาทู ปลาทูไม่เอา
ฮะ
ไม่เอาเนาะ โอเคไม่เอา ตอนนี้ตามหาพริก ข้าวคั่ว ข้าวคั่วกับอันนี้อันละถุง
เออเอาถุงใหญ่มากิน มันยากเหมือนพริกที่เราเก็บเลยนะเห็น
ฮะผัก
เหมือนพริกที่เราเก็บแล้วยอด
ใช่อ่อนเนาะ
ไม่มี
อันนี้ก็เป็นส้มผักเสี้ยนบ้านเฮา ส้มผักเสี้ยนบ้านเรา
ของเมื่อกี้อะต้องไหน
ผักแพรว ผักขะแยงนาพี่น้องผักขะแยงนา เราจะเอาอัน ไก่ ป้า แกง
หืม
ไก่เอาไปแกงไหมหรือเอาไก่อะไร เอา
ไก่มีพี่สมร
เอา ของอ๋อเราทอดน่องเอาเนาะ
อืม
โอเค อืม เห็ดเผาะเราก็มีนะคะ ที่เขามาจากกกอกนะคะ เห็ดเผาะแล้วก็หน่อไม้ต้มก็มีแล้วนะคะ เป็นอาหารบ้านๆนะคะ เอา
เอาอย่างค่ะ
เอาอะไร
มันมีเยอะอยู่นะ
อืม ฮะ ไปผักเหรอ อ๋อพริกเราจะเอาพริกจินดาหรือพริกอะไร ทำแจ่ว
ทำอะไรเนี่ยพริกมัน
พริกบ้านๆตำแจ่ว
อืม
จ้ะ
อย่างน้อยจ้า
หอม
10 บาทนะคะ
10 บาทหมดเลยเหรอ10 บาทเหมือนกันหมด
จ้า10 บาทที่กันค่ะ
ทำลาบเลย
ทำลาบด้วย
อ๋อนี่ถึงเท่าไหร่แล้วกี่กรัมแล้ว
อันนี้4 กรัม
อันนี้กรัม
70 บาทนะคะ
เท่าไหร่นะ
70
70 บาท
70 บาท
เอาไหมเอาอันนี้ไหมเอาอันนี้ไหม เอาอันนี้ไหม เอาอันนี้ไหม
ย่าจะซื้อจะเอามันมีรสช่องไหนต้องหารสช่องให้ได้ก่อน
เหรอ หารถช่องก่อน เขาขายแถวไหนเนาะรถช่อง
ไม่มีนะนี่ไงพริก
เออเอาพริก
ซื้อพริกหน่อยจ้าขายยังไง
พริกโลเท่าไหร่พริก
20 จ้า
ฮะ
ตะกร้าละ20ค่ะ
เอาจะเอาเป็นโลไหมครึ่งโล
โลละ100
เอาครึ่งโล
ครึ่งโลนะ
เขาขายลอดช่องที่ไหนหนูลอด
ช่อนอยู่ตลาดข้างในค่ะ
อ๋อ
แถวไอ้โซนที่เป็นพวกลูกชิ้นพวกอะไรพวกนี้
รู้แล้วรู้แล้ว
อืม
เย็นนี้เขาก็เปิดใช่ไหม
เปิดค่ะ
แก้วก็หอมกระเทียมเราก็ไม่มี
เอาเลยหอมกระเทียมหน่อย
นี่ถุงละ20 บาทค่ะ
เอากระเทียม เอากระเทียมกีบหัวละ50 บาท
แล้วก็หอมไป
เอาหอมเนี่ยหอมมัน
อืม
เอาหอมนี่หอมนี่
เอาหอมนี่มันจะหัวใหญ่คั่วใส่กัน
หอมนี่ดีกว่าแล้วจะใส่
ทำน้ำพริก แล้วก็เป็นผงชูรสอะไรก็ซื้อหมดเลยเพราะว่าเราต้องไม่ได้เอาอยู่ที่ร้าน เป็นของเขาหมดเลย จ้ะปะ
แล้วของฉัน ฉันทอนกันได้อค่ะ ฉันทอนจ้า
ส้ม อันนี้ส้มเผือกค่ะ ส้ม
ส้มเนื้อ ส้มปะตองจ้ะ
โอ้
โอ้ย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่า 4 นาทีครึ่งด้วยนะคะ สวัสดี